สักที
ใช่ค่ะ
ก็ย่นมาเลยก็ใช่ก็ไหนๆมันก็ต้องมีความย้อนวัยยังไงก็ต้องมีความสุขยังไงก็รวยก็รู้สึกมันไปเลย
ค่ะ
รู้สึกไปเลยเพื่ออะไรเพื่อให้เราว่างเพื่อให้เรารับพลังงานได้อย่างเต็มที่ เนี่ยเทคนิคใหม่ของเราทุกคนนะคือมาสเตอร์บอกว่าก็ยังไงยังไงมันก็ต้องหายอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ยังไงยังไงก็ต้องหายแล้วยังไงยังไงมันก็รวยมากๆยังไงก็มีความสุขมากๆทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คือวันนี้
ใช่ค่ะ
หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจที่แตมพูดหรอกแต่ใครที่มานานๆก็จะเข้าใจแล้วเนี่ย รู้แล้วเข้าใจแล้วเพราะงั้นจะไม่อยากให้เสียเวลาแล้วย่นเวลา ย่นเวลาย่นเวลาย่นเวลากลับมาเลยเป็นหนุ่มแล้ว เราเข้าระบบนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยมันคือความหนุ่มความย้อนวัยความแข็งแรงความร่ำรวยอยู่ตรงนี้
ค่ะ
จะเสียเวลาทำไมอ่ะ